ต่อมาปุ่มที่สามนะครับจากด้านล่างจากด้านบนมาด้านล่างนะครับปุ่มที่สาม กดครั้งหนึ่งจะเป็นการล็อกไฟล์ คลิปที่สองนะครับคลิปนี้นะครับจะให้ดูปุ่มด้านนี้ปุ่มด้านนี้จะมีทั้งหมดสี่ปุ่มนะครับด้านบนสุดจะเป็นปุ่มโอเค นะครับปุ่มโอเคก็คือปุ่มเลือกเวลาเรากดเมนูด้านนู้น แล้วเราก็เลือกเมนูไหนเราก็กดโอเคนะครับ แต่ถ้าเรากดณตอนนี้มันจะเป็นการหยุดบันทึก นะครับหยุดบันทึก กดครั้งหนึ่งก็บันทึกเหมือนเดิม นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่ต้องกดเพราะกล้องมันบันทึกอัตโนมัตินะครับ ปุ่มถัดลงมาเป็นปุ่มโหมดนะครับปุ่มโหมดจะทำงานก็ต่อเมื่อเราหยุดบันทึกก่อน ปุ่มโหมดถึงจะทำงานนะครับ ผมกดปุ่มโหมดให้ดู เห็นไหมครับ ปุ่มโหมดเราก็จะเลือกดูไฟล์ย้อนหลังดูอะไรจากหน้ากล้องได้นะครับ เมื่อเรากลับมา หน้าเดิมนะครับแล้วก็กดให้มันบันทึกด้วย นะครับ ต่อมาปุ่มที่สามนะครับจากด้านล่างจากด้านบนมาด้านล่างนะครับปุ่มที่สาม กดครั้งหนึ่งจะเป็นการล็อกไฟล์นะครับจะขึ้นรูปกุญแจ กรณีนี้เราเห็นเหตุการณ์หน้ารถแล้วก็ เราอยากจะล็อกไฟล์นั้นนะครับเราก็กดล็อกไฟล์ได้เลยกุญแจจะขึ้นนะครับ มันก็จะล็อกไฟล์ให้ครบนาทีนะครับ ทีนี้เราอยากจะปลดล็อกไฟล์แล้วก็กดซ้ำอีกรอบหนึ่ง อ่ามันก็ปลดล็อกไฟล์ ไฟล์ที่ล็อกเนี้ยมันจะแยกออกไปอยู่โฟลเดอร์หนึ่งมันจะไม่มีการวนทับนะครับมันจะวนทับเฉพาะไฟล์ปกติเท่านั้น นะครับส่วนปุ่มสุดท้ายตรงนี้ เป็นปุ่มพักหน้าจอ กดปุ๊บ ปิดหน้าจอนะครับแต่กล้องทำงานอยู่ไฟแสดงสถานะทำงานอยู่ นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เปิด นะครับปุ่มพักหน้าจอเนี้ยเราใช้เวลาเราขับรถตอนกลางคืนแล้วกล้องมันจ้านะครับเราก็ พักหน้าจอมันซะ นะครับระบบนี้เราสามารถตั้งออโต้ได้นะครับแต่ว่า ทุกคนชอบมองกล้อง ก็เลยเปิดให้ ติดเอาไว้นะครับจะพักหน้าจอค่อยกดปุ่ม นะครับ แล้วก็ถ้าเรากดแช่มันจะเป็นการ บังคับให้ปิดเครื่องนะครับกรณีนั้นก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับเพราะกล้อง ปิดอัตโนมัติ นะครับ โอเคอันนี้เป็นวิธีการใช้คร่าวๆนะครับ วิธีการโดยละเอียดนะครับเป็น คู่มืออยู่ในกล่องนะครับเป็นคู่มือภาษาไทยขอบคุณครับ